สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
30 พฤศจิกายนนี้ที่
ดาราสาวท่านหนึ่ง
ข้างล่างมันมีฝุ่น
ถึงหน้างานแล้วครับ หลังปตท. ปู่เจ้าสมิงพรายครับ สำโรง
มันวิ่งอยู่แบบเนี้ย
อลิสได้อะไรอลิสอลิสได้อะไรอ่ะ
แดดส่องให้หนู
พักอยู่ทางหม่องเก่าหมู่บ้านนี่แหละ ทางบางเพียง
คนถ่ายให้ก็ได้นะคะ ถ่ายคู่
มาเรื่องครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางเขตฝั่งนี้ครับ ลิศโอ้ ใส่แว่นตา
สวัสดีช่องพระเอกหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ
เตรียมเกือบอายุ
ได้หมดเลยค่ะ กระเป๋ากระเป๋ากระดาษ ใบเสร็จได้หมด
อ๋อบริษัทเนาะ
กระดาษอะไรครับ พี่กับพี่สาวเป็น FC เอา
ลิฟลิฟ
หลังจากที่เราให้น้อง
น้องอันดับไปแล้ว
น้องกระวนกลับ
มาหาเฮาใหม่แล้ว
ให้น้องธิดาเล่าไป
กลับมาใหม่ ให้ใครนะธิดาลาวให้ธิดาลาวไปกลับมาอีกรอบนึงแล้ว กลับมาอีกรอบ
สั่งตัวแล้ว
6 วัน 6 วัน เออ เยาวราช
ถ้าดงเปิดตามสัญญาเอาเงินมาถวายมาให้น้อง
ครับขอบคุณมากครับ
ไอ้กี้ถือไว้นะจะขยับรถ
ขอโทษ
ระวังล้นนะคะ เอาอันนี้เท่จังเลย อุ้ยอุ้ยระวังลูก
อันนี้คือดาราท่านหนึ่ง
เท่มากเลยอลิสอลิสครับ คิดว่าตุ๊กตาจะกลับมาอีกรอบ
สติ๊กเกอร์ไหมขอสติ๊กเกอร์หน่อย
ให้มาสะกิดเราเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาสติกเกอร์ให้นะคะ พี่ถุงสติกเกอร์อยู่ข้างรถ
ดาราท่านหนึ่งดาราท่านหนึ่งอืม
กำลังขอ
ใส่อะไรก็ได้ลูก
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
โอ้เขาเวียน เวียนรถ ของสุด
สวัสดีค่ะ
ขอได้ค่ะสติกเกอร์
ฝากพี่น้องครับมื้อ
สวัสดีค่ะชื่ออะไร
งานวันที่ 30ธันวาคมครับสามารถจองบัตรได้เลยครับบัตรมาแล้ว
เน่
สิเริ่มส่งให้พี่น้องที่จอง
สวัสดี
มาก่อนแล้วครับ
สวัสดีดาราท่านหนึ่งค่ะ
ไม่แบบดีด้วย
ไผมาหน้างานก็มา
เก่งมากเลย
ซื้อหน้างานได้ครับมื้อนี้ก็ ช่วงประมาณจักทุ่มกว่าๆครับน่าจะมาถึง
วันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรคะ
ส่งฟรีราคา120
อะไรนะคะ ฮัลโหล
ลุ้นรางวัล10,000 บาทเลยครับ
ฮัลโหล
เข้าคอนเสิร์ตได้ลุ้นรางวัลได้
น่ารักมากเลยจ้ำม่ำมาก น้องน่ารักไหมอลิส
อลิส อลิสเห็นบ่นั่นเห็นน้องบ่
บัตรประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะจ๊ะ
ครับได้ครับ
แม่ถ่ายรูปไหมครับ อลิส อลิสไปเลยครับแม่
เดี๋ยวให้เอา
พี่หมอถ่ายรูปให้แม่
ได้ค่ะ
คนนี้ก่อนนะ
แป๊บนึงนะคะแม่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะแม่จ๋า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดี
เรียบร้อยค่ะ
บัตรสองใบนะ
ครับบัตรบ่ทันมาเลยครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะจ๊ะ2
ทุ่มกว่าๆเด้อ
ทุ่ม2 ทุ่มชัวร์
มาจนแบบ โทรหาแม่นี่แบบ
ครับครับได้ครับ
ประมาณ
ของขายอยู่นี่บ่ค่อยหลายปกติ
น้ำตาคลอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครีมด้วยดูขายครีม
อ๋อได้กระเป๋ามาอีกกระเป๋าตังค์ กระเป๋าใหม่ได้ค่ะใส่โทรศัพท์ก็ได้ใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงิน
เชิญเลยนะคะ ตอนนี้กระเป๋ารออยู่ค่ะ
มาเลยจ้า มาเลยจ้า อันนี้ผู้คิด โอ้ปิดปากไว้ว่าไม่ได้ อุ้ย อุ้ย อันนี้เสื้อนะคะ ขออนุญาตคืนนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ